ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ที่โรงแรมอมารีบุรีรัมย์นะคะ สนามฟุตบอลนะคะ นี่บรรยากาศเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นธรรมชาติมากๆเลยเสียงนก เป็นล้านตัวร้องเจ้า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 อยู่ตรงนี้ นกเยอะมาก สระน้ำสวยบรรยากาศสวยบริการดีมากค่ะ
ขณะนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมอมารียูไนเต็ด ก็จะเป็นโรงแรมที่แบบมี มีทั้งโรงแรมแล้วก็มีทั้งสนามฟุตบอลที่อยู่ใกล้กัน เราสามารถที่จะพักที่โรงแรมแล้วก็ไปชมฟุตบอลได้เลยนะคะ วันนี้เราก็มาชมการแข่งขันฟุตบอลทีมบุรีรัมย์แล้วก็เชียงรายนะคะ แมตช์นี้คือมันมากๆเลย
ผู้มีเกียรติทุกท่านยืนตรง หันหน้าสู่สกอร์บอร์ดด้านทิศเหนือของช้างอารีนา
ที่นี่ที่ไหน พวกเรามาเชียร์ กูมาเชียร์ ผู้เล่นที่ทำประตูขึ้นนำให้กับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมาย
ตอนนี้ใส่ลูกเอาเลยเบิ่งพี่เบิ่งไป